ปัญหาและความรุนแรงที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กเป็นสิ่งที่คนในสังคมต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะครับไม่ให้เกิดขึ้นอีกวันนี้ทีมข่าวระวังภัยมาพูดคุยกับบุคคลและหน่วยงานซึ่งทำงานเกี่ยวกับเด็กโดยตรงเราจะพูดคุยถึงปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กและร่วมกันหาทางออกให้กับปัญหาเหล่านี้กันครับ พูดถึงปัจจุบันนี้ปัญหาที่เรามักจะพบเป็นประจำรวมไปถึงปัญหาเกิดความรุนแรงสำหรับเด็กนี่จะมีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นปัญหาที่พบประจำเนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกเลยก็เช่นเด็กขอทาน
อืม
นะครับตอนนี้ไปที่ไหนทุกที่
ครับ
มีเด็กขอทานได้ทั้งหมด
ครับ
นะครับรวมถึงมีกลุ่มเด็กติดเกมนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมี
ครับผม
เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันของเด็กมากยิ่งขึ้น
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็รวมถึงกรณีอื่นๆเช่นกรณีเด็กเร่ร่อน
อืม
ครับผม
ประมาณนี้ถ้าเป็นปัญหาที่เกิดความรุนแรงที่สุดนอกจากขอทานแล้วน่าจะเป็นอะไร
ครับผม น่าจะเป็นกรณีเด็กติดเกมเด็กติดแชทนะครับเนื่องจากว่ากรณีนี้เนี่ยมันนำไปสู่ปัญหาสังคมเรื่องอื่นๆได้อีก
อืม อย่างเช่น
นะครับเช่นกรณีของการเด็กหนีออกจากบ้าน
ครับ
นะครับหรือกรณีเด็กหาย
อืม
นะครับหรือการล่อลวงไปในลักษณะลักพาตัวนะครับซึ่งก็เป็นกรณีที่ร้ายแรงมากยิ่งขึ้น
ครับจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาของเด็กเราสามารถที่จะเข้าไปเฝ้าระวังได้อย่างไรบ้าง
อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คงต้องเริ่มที่ผู้ปกครองของเด็กนะครับในการที่จะ
อืม อืม
เป็นคนแรกที่เฝ้าระวังเด็กนะครับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสมหรือแม้กระทั่ง
อืม
การที่พ่อแม่ต้องเท่าทันการใช้เทคโนโลยีนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไปได้เร็วมาก
ครับผม ครับ อืม
นะครับบางทีผู้ใหญ่เนี่ยไม่เท่าทัน
เหตุนอกจากที่เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของเด็กขอทาน ที่บอกว่างดการให้เงินกับเด็ก
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นไหมครับที่ว่าไม่ต้องให้เงินกับเด็ก
ก็จริงๆแล้วอย่างกลุ่มเด็กขายสินค้าเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ก็ต้องดูเป็นระยะเวลานะครับในเรื่องคือจริงๆแล้วก็มีกลุ่มเด็กเร่ร่อนบางคนที่ภาครัฐพยายาม
อืม อืม
ที่หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กเร่ร่อนเนี่ยพยายามส่งเสริมให้เด็กมีอาชีพ
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่า ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่เป็นเรื่องของการที่นายหน้าเนี่ยพยายามเปลี่ยนเด็กนะครับจากการขอทานเนี่ย
อืม
นะครับเมื่อโตมาเนี่ยความน่าสงสารลดลงนะครับก็จะเปลี่ยนให้เด็กเนี่ยมาขายสินค้าแทน
อืม อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็เลยยึดตามหลักพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนะครับเป็นหลักก็คือ
ครับ
ถ้าเป็นใน หลังเวลาประมาณ 4 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย
ครับผม
เราถือว่าเป็นลักษณะของการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องดำเนินการ
อืม
นะครับในการที่จะช่วยเหลือเด็กแล้วก็อาจจะต้องดูว่าคนที่พามาเนี่ยเป็นพ่อแม่เด็กหรือเปล่า
คนบางส่วนในสังคมไทยมักเชื่อว่าการให้เงินเด็กขอทานคือการทำบุญ เรามักเห็นผู้ใหญ่พาเด็กมาขอทาน หรือไม่เด็กก็มาขอคนเดียว ในแต่ละวันเขาจะขอเงินไม่ต่ำกว่าวันละ 8-12 ชั่วโมง ทุกวันนี้ถ้าเราเห็นเด็กและผู้ใหญ่ที่มาขอทาน เราก็มักเลือกให้เศษเงินกับเด็กมากกว่า เนื่องจากเด็กเป็นวัยที่เรียกความน่าสงสารได้มากที่สุด จึงทำให้ขอทานเด็กมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณคิดหรือไม่ว่าเด็กเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะได้วิ่งเล่น ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กอื่นๆ
ในส่วนของหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กรวมไปถึงรัฐบาลน่าจะเข้ามากำกับดูแลยังไงบ้างเกี่ยวกับปัญหาที่มักจะเกิดขึ้น
คือจริงๆแล้วผมคิดว่ามันต้อง อาจจะต้องมีมาตรการหลายๆอย่างนะครับเช่นถ้าเป็นเรื่องของคือในต่างประเทศเนี่ยในกรณีเด็กหายเนี่ย
อืม
ก็จะมีเรื่องของการ พยายามรณรงค์หรือทำอุปกรณ์เพื่อที่ป้องกันในการป้องกันไม่ให้มีการ
อืม อืม
ให้เด็กเนี่ยสามารถติดตามตัวเด็กได้
อืม
นะครับในเรื่องเด็กขอทาน ก็จะมีมาตรการในการที่จะดูแลป้องกันไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ปัญหาของประเทศไทยคือเรามีกฎหมายคุ้มครองเด็กเป็นจำนวนมากแต่ว่าเรายังสามารถพบเห็นเด็กขอทานได้อยู่เป็นประจำ
อืม อืม
นะครับนั่นหมายถึงว่าภาครัฐเนี่ยเพิกเฉยในการที่จะแก้ไขปัญหานี้
อืม
นะครับให้มันยั่งยืน
อืมครับในปัจจุบันนี้ปัญหาและความรุนแรงที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กในส่วนใหญ่เป็นอะไรครับอาจารย์
ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มันเป็นปัญหาความรุนแรงที่มันเกิดกับจากรูปแบบการใช้ชีวิตของเด็กสมัยใหม่นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็เราก็เห็นอยู่นะฮะเด็กรุ่นผมกับเด็กรุ่นนี้เนี่ย
อืม ครับ
เสรีภาพหรืออิสรภาพในการใช้ชีวิตเนี่ยต่างกันนะครับ
ครับผม
เด็กของเราเดินทางเยอะขึ้นครับ เดินทางโคจรไปตามที่ต่างๆมั่งในที่ที่พึงโคจรก็มีโคจรก็มี
อืม ครับ
แล้วความรุนแรงมันก็เกิดขึ้นด้วยเหตุนั่นแหละนะฮะ
อืม
มันเป็นความรุนแรงที่เกิดจากสภาพการใช้ชีวิตเขานั่นเองนะฮะเช่นเด็กของเราเนี่ย
อืม
เราเที่ยวกลางคืนมากขึ้นเพราะว่าเขามีเสรีภาพที่จะทำอย่างนั้นมากขึ้น
ครับ อืม
เหตุผลก็เพราะว่าเด็กเราเรียนสูงมากขึ้น แล้วการเรียนสูงเนี่ยเขาก็เข้ามาสู่ไอ้ รูปแบบที่อยู่ห่างพ่อห่างแม่
อืม
นะฮะ ถ้าไปดูตามต่างจังหวัดเนี่ยเราเจอเยอะเลยหอพักเด็กมาอยู่หอพักกันเยอะแยะเลยมาเรียนจากอำเภอรอบนอกเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็มีเสรีภาพมากขึ้นแต่ว่าบางคนก็ดีคือพ่อแม่ให้วินัยการใช้ชีวิตเขาไว้พออันนี้เขาก็ปลอดภัยดี
อืม ครับ
บางคนเนี่ยวินัยน้อยไปนิดนึงเนี่ยบางทีแกก็ใช้ชีวิตเผลอไปมั่ง
อืม
เช่นเข้าไปสู่ไอ้เรื่องการกินเหล้าเมายาอะไรต่างๆง่าย
ครับผม
ยังมีไอ้ความรุนแรงอื่นๆอีกนะครับที่มันเกิดจากไอ้ แรงยั่วยุแล้วก็สภาพสังคมตอนเนี้ย
ครับผมอย่างเช่น
เช่นในโรงเรียน
อืม
เนี่ยที่เราสำรวจในโครงการ Child Watch เนี่ยครับสำรวจติดต่อกันมา
ครับผม
4-5 ปีเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ยังทำอยู่หรือเปล่าปีที่5 แล้วนะครับ
ตัว ปีที่5 แล้วครับยังทำอยู่ แนวโน้ม5ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มตัวเลขไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลยนะครับคือไอ้ตัวเลขของเด็กซึ่ง
อืม
ถูกทำร้ายร่างกายในโรงเรียน
อืมนับวันก็เพิ่มมากขึ้น
ก็ ไม่เชิงฮะค่อนข้างคงตัวค่อนข้างคงตัว
ครับผม
เด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 10-12%
ครับ
แล้วแต่ระดับการศึกษานะฮะ แล้วก็เด็กที่พบเห็นในเรื่องเพื่อนนักเรียนที่พกพาอาวุธร้ายแรงมาในโรงเรียนอย่างมีดปืนดาบอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ตัวเลขมันก็อยู่ที่ประมาณสัก 20-25% ก็ถือว่าสูงพอสมควร
อืม ครับผม
อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นความรุนแรงอันนี้กับเด็กผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เด็กผู้ชายก็มีก็คือไอ้เรื่องความรุนแรงทางเพศ
ครับผม ครับ อืม
ตอนนี้ตัวเลขเฉลี่ยที่เราสำรวจในโครงการ Child Watch ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็
ครับ
กองบัญชาการตำรวจแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับเราก็ไปสำรวจยังไงครับตรงนี้
ก็จากคดีละเมิดทางเพศเนี่ยนะฮะ
อืม
หรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ย เฉพาะเด็กต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยมันเฉลี่ยวันละประมาณ 15-20 ราย
ครับผม
นะครับปีหนึ่งมันก็ 6-7 พันรายเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เฉพาะที่มีการแจ้งความนะครับ
ครับผม
ซึ่งไอ้ที่ไม่แจ้งความอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะเราไม่สามารถหาสถิติได้อันนี้ก็เป็นความรุนแรงที่น่ากลัวเพราะว่ามันเป็นบาดแผลที่มันถาวรกับเด็กนะครับ
ครับ ครับผม
ไอ้ถูกซ้อมถูกตีในโรงเรียนเนี่ยบางทีมันยังหายได้แต่การละเมิดทางเพศเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็น
อืม
แผลเป็นของเด็กไปชั่วชีวิต
ครับผม
เพราะไอ้เรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแก้ไม่ได้แต่ว่ามันต้องเข้าใจไอ้
อืม
สาเหตุที่มาของแต่ละปัญหาเนี่ย
ปัจจัยองค์ประกอบต่างๆว่าทำไม
ให้ ปัจจัยองค์ประกอบให้มันชัด
เด็กถึงต้องมาเป็นแบบนี้
อืม
เราไปถึงสาเหตุ
ครับบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องการวางพื้นฐานมาจากครอบครัวนะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่องการระบบการจัดการในโรงเรียน
อืม ครับ
บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องปัญหาเฉพาะเลยอย่างไอ้เรื่อง
ครับผม
การละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยผมว่า มันไม่อาจจะไม่ใช่แค่โรงเรียนอย่างเดียว อาจจะหมายถึงระบบกฎหมายเนี่ยนะ
ครับผม
คือตอนนี้มันมีแม้กระทั่งแบบครูละเมิดเด็กก็มีอะไรก็มีคนใกล้ตัว
ครับ
ซึ่งพวกเนี้ยพอกฎหมายไม่จริงจังหรือว่าบางครั้งยอมความกันเนี่ยนะฮะเด็กตกเป็นเหยื่อสองเด้งเลยก็คือว่าถูกละเมิดแล้วปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็ไม่ถูกจัดการอีก
ครับผม ครับผม
แต่ว่าไอ้เรื่องสำคัญที่ผมคิดว่า เป็นตัวแก้ปัญหาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตกลางคืนที่นำไปสู่ความเสี่ยงความรุนแรงก็ดีการทำร้ายร่างกายกันในโรงเรียนก็ดีการไป
ครับ ครับผม
อยู่ในที่อันไม่พึงควรเป็นนำไปสู่การทำร้ายทางเพศละเมิดทางเพศก็ดีเนี่ย มันมาจากต้นตอปัญหาเดียวกันอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่
คือ
เด็กของเรา ขาดการเคารพตนเอง นะฮะผมคิดว่าอันนี้สำคัญผมเคยเรียกเล่นๆว่าเป็นไอ้โรคศักดิ์ศรีบกพร่องเนี่ย
อืม ครับผม
ผมคิดว่าเด็ก
โรคศักดิ์ศรีบกพร่องนะครับ
โรคศักดิ์ศรีบกพร่อง
อันนี้คือเราตั้งขึ้นเองหรือว่า
ก็ฮะจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็มาจากงานวิจัยนะครับคือเราพบว่าเด็กที่ใช้ชีวิตเสี่ยงจำนวนมากเนี่ย
ครับผม
เขาล้มเหลวในการเรียน
ครับ
ณวันเกิดเหตุณจุดเกิดเหตุเนี่ยอย่างเด็กในสถานพินิจที่ไปก่อคดีทำร้ายร่างกายยิงกันฆ่ากันหรือไปลักทรัพย์หรือไป ขายยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เชื่อไหมครับว่าณวันที่ถูกจับเนี่ย 70% ไม่ได้เรียนหนังสือนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นเด็กซึ่งเขาล้มเหลวแล้วล่ะเขาออกมาจาก โรงเรียนเขาออกมาจากเขารู้สึกว่าเขาเรียนต่อไปไม่ไหวแล้วอะ
อืม ครับ
ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเด็กเข้าใจหัวใจเด็กสักนิดนึงเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อแม่ที่ดีของเด็กของลูกเนี่ย
อืม
ทำให้เขาเชื่อมั่นศรัทธาตัวเองอยู่เรื่อยๆ
อืม
พ่อแม่บางคนด้วยความรักด้วยความหวังดีเนี่ยบางทีก็กดดันลูกเกินไปนะครับ
อืม
พอเขาล้มเหลวในการเรียนขึ้นมาหน่อยก็ไปดุไปกดดันไปต่างๆบางทีเด็กมันรับแรงกดดันอย่างนั้นไม่ไหวครับ
ครับ ครับ
เขาก็หลุดเลย หลุดคือคราวนี้ก็คือเอางั้นก็ไม่เรียนแล้วเนี่ย
ก็ดึงมาไม่ได้ละ
ไหนๆก็ถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กไม่เอาถ่านแล้วก็ขอไม่เอาถ่านมาจริงๆซะเลย
อืม
คือเด็กบางทีนี่ก็ถอดใจง่ายกว่าผู้ใหญ่เยอะนะครับต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจการให้ความรักการทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องนี้แต่เราเก่งเรื่องหลายเรื่อง
ครับผม ครับผม
มันก็เป็นไปได้แล้วผมเชื่อเสมอว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขามีอะไรดีในตัวแหละครับเพียงแต่ว่าเราหาเจอหรือเปล่า แล้วผู้ใหญ่มีความอดทนมีความรักพอไหมที่จะ ช่วยเขาหาตัวเองให้เจอ
ครับ
ถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมคิดว่านอกจากการแก้ปัญหาเฉพาะเรื่องอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวยาร่วมคือความรักความใส่ใจความเข้าใจนี่แหละ
ครับผม
แล้วทำให้เด็กทุกคนเขามีศักดิ์ศรีในตัวเองนะฮะมันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีกับทุกเรื่องได้
ครับผม ครับในเรื่องของครอบครัวที่บอกว่าหากมีการผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติในส่วนของภาครัฐน่าจะมีมามีบทบาทยังไงบ้างอะครับ
ก็ สองสามเรื่องนะครับ เรื่องการดูแลเด็กเล็กเด็กปฐมวัย 0-5 ปีเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าทำมากๆ
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นวัยที่มันวางรากฐานพัฒนาการทั้งชีวิตของเด็ก
ครับ
พอเลย 5 ขวบไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งละ คือเปลี่ยนก็ไม่มากหรอก มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์อื่นเข้ามาในชีวิต แต่ 5 ขวบแรกเนี่ยมันปูพื้นฐานบุคลิกภาพอารมณ์สติปัญญาหมดเลย
ครับ
ถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยผมว่า มันดีขึ้นหมดเลยนะครับ ผลสัมฤทธิ์การศึกษาของชาติเอ่ยเรื่องอะไรล่ะ
อืม
ปัญหาสังคมที่มันจะลดลงจากเด็กซึ่งเรียนไม่ไหวแล้วออกไปใช้ชีวิตเสี่ยง เกิดปัญหาความรุนแรง เกิดปัญหาเรื่องเพศ แม่วัยรุ่น มันก็ลดน้อยตามไปด้วย เพราะเด็กเขามีพัฒนาการที่ดี พอมีพัฒนาการที่ดีการเรียนหนังสือเขาก็ดี
ครับผม
ใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องแรกที่ผมว่าทำได้คือไอ้เรื่องเด็กเล็กเรื่องครอบครัวเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อันที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้ก็คือว่าการเจาะกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ในที่นี้ก็หมายถึงครอบครัวในภาวะที่ค่อนข้างยากลำบาก
อืม
ตอนนี้ตัวเลขที่เราพอมีก็คือว่า เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ยากจนมากๆเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ใช้เกณฑ์รายได้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อปีเนี่ย เรามีเด็กอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 3 ล้านคนได้
ครับ
ประมาณ 3 ล้านคน ตรงนี้คือ ทุกช่วงวัยนะครับ เป็นเด็กต่ำ
ครับผม
<coughs> เป็นเด็กต่ำกว่า 18 ปีลงมาเนี่ย ตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องของสังคมเข้ามาช่วยดูแลแล้ว
ครับผม
ถ้าเป็นเด็กยากจนที่ เพิ่งเกิดออกมาอยู่ในครอบครัวที่ยากจนมากเนี่ย เงินทองอะไรก็ไม่มียากจนข้นแค้น ภาวะโภชนาการเสียแน่นอนจริงไหมครับ
อืม
ลงทีเผลอๆจะเจอปัญหาที่พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลด้วยเป็นแรงงานต้องไปรับจ้างไปอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
อันนี้ไอ้ระบบสวัสดิการชุมชนมันต้องเข้าไปประกบเร็วเลย
อืม
เพ
ควบคู่กันไปงั้นเหรอครับ
ราะว่าอย่างที่บอกว่า 0-5 ปีเป็นวัยสำคัญ 0-2 ยิ่งสำคัญใหญ่เลย
อืม
ช่วง 0-2 เนี่ยถ้าสมมุติว่าเข้าไปประกบตัวได้เร็วนะครับ
ครับผม
เอาเรื่องการสงเคราะห์ดูแลให้แน่ใจว่าเด็กเขาได้รับอาหารการกินอย่างถึงพร้อม สงเคราะห์ครอบครัวด้วยนะครับมีเงินช่วยเหลือให้ครอบครัวเขาพอที่จะ
ครับผม
มีทรัพย์ในการดูแลลูกของเขาได้ดีพอประมาณเนี่ย อันนี้ก็จะช่วยเยอะนะครับ
เนี่ยปัญหาที่เป็นความรุนแรงที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กส่วนใหญ่นี้จะเป็นปัญหาอะไรมากที่สุดครับ
ปัญหา หนึ่งก็คือผู้ใหญ่กระทำรุนแรงกับเด็ก
อืม
อันนี้เป็นปัญหาที่ผมว่ามันไม่ได้ทุเลา
อืม
ทั้งเด็กเล็ก
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เด็ก กลางๆคือเด็กในวัยเรียน
ครับ ครับ
ระดับไม่เกินประถม แล้วก็เด็กวัยรุ่น ซึ่งผู้ใหญ่ก็ยังรุนแรงอยู่
ครับ อืม
นะครับ ฉะนั้น รุนแรงยังไงทั้งการหนึ่งทั้งการเลี้ยงดู ที่เป็นผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครอง
ครับผม
ที่เลี้ยงดูเขาด้วยความรุนแรง
ครับ
อันที่สองก็คือไม่ได้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแต่ก็มักจะกระทำ รุนแรง
ครับ
กับเด็กที่อยู่ในวัยรุ่น
อืม
คือแก้ปัญหากับเขาด้วยความรุนแรงเวลาที่
ครับ
อาจ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
จะไม่พอใจหรือวัยรุ่นอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาด
ครับผมถึงภาครัฐจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือผมว่ามันต้องมีการรณรงค์กันขนาดใหญ่ในเรื่อง
อืมอย่างเช่น
คือไม่ใช่เฉพาะเรื่อง เรื่องโปสเตอร์
อ่า
ที่ติดหรือเรื่องสติ๊กเกอร์หรอก
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งไหนที่ควรเข้ามาทำ
ไม่เฉพาะหรือสปอร์ตหรอกแต่ว่าผมคิดว่ามันจะต้องทำกันให้เดียวคือเรามีความเชื่อป่ะล่ะว่าอำนาจกับความรุนแรงเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาถ้าเราไม่เชื่อ
ครับ ครับผม
ถ้าเราบอกมันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันก็ต้องสอนกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
โดยที่ไม่ทำเป็นตัวอย่างด้วยนะ
อืมครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ไม่การ แม้แต่ในบ้านเองเนี่ยเรื่องตุบตับต้องเป็นเรื่อง ไม่เหมาะสมคือมันต้องปลูกฝังอะ
อืม
ว่าเอ้ยไอ้สังคมมันต้องเกิดจากการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเรื่องการยอมรับและเรื่อง
ครับ
การเคารพ ความจริง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าความรุนแรงมันก็ จะน้อยลงมันอาจจะไม่ใช่วันนี้ไง
ครับผม
ที่มันจะเบ็ดเสร็จแต่ว่าในอนาคตมัน
ไม่แน่อาจจะ
น้อยลงอยู่แล้ว
อืม
จริงๆแล้วคำขวัญวันเด็กเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมคะครูแต่ละปีมีการตั้งขึ้นมานู่นนี่นั่นเยอะแยะ
สมมุติไปถามเด็กใช่ปะ
ครับ
ปีที่แล้วคำขวัญว่าไง เด็กตอบได้
แต่ก็ตอบไม่ได้
ไม่ต้องไป
<laughs> ถ้าไม่ท่อง
ปีนี้ค่ะเอาปีนี้ก่อน
ถามผู้ใหญ่ เอาไปถามผู้ใหญ่เอาไปถามผู้ใหญ่ ไปถามผู้ใหญ่ว่าปีที่แล้วตอบได้ป่ะว่าปีนี้
อืม
คือ ถ้าเปลี่ยนเป็นของขวัญอย่างที่ครูบอก
อย่างที่พูดเมื่อกี้
แล้วก็ไปทบทวนซิว่าคำขวัญมันขลังหรือเปล่า ใช่ไหมอะไรที่มันเรียกร้องกับ คนอื่น
อืม
นี่เป็นเรียกร้องกับเด็กไง เป็นคำขวัญมันก็คือคำเรียกร้องอะคำเรียกร้องที่คุณควรจะเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
ใช่ไหมแล้วคุณว่านอกจากเด็กท่องแล้วอะ เด็กมันเข้าไปข้างในวะ ใช่ไหม เด็กมันเข้าไปข้างในไหม นอกจากว่าครูให้ท่องหรือว่าติดอยู่ตรงบอร์ดน่ะมันเข้าไปข้างในป่ะ
อืม
ถ้ามันไม่เข้าไปข้างในเราก็ต้องดูมันเป็นเพราะอะไร
อืม
เพราะผู้ใหญ่มันเป็นตัวอย่างแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
เออ ผู้ใหญ่มันเป็นตัวอย่างผู้ใหญ่เนี่ยในสังคมนี้ในสังคมเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยที่ใกล้ๆตัวเขาด้วยใกล้ๆเขาเนี่ย หรือเขาเดินไปท้องถนนหรือเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาเห็นแบบนั้นหรือเปล่า
จากมุมมองที่แตกต่างของบุคคลที่ทำงานด้านเด็กถึงปัญหาและความรุนแรงที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กในสังคมปัจจุบัน จะพบว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงและต้องเฝ้าระวังมากที่สุด ก็คือปัญหาเด็กขอทาน การทะเลาะวิวาทซึ่งนำไปสู่ความรุนแรง รวมถึงการละเมิดทางเพศ ทั้งนี้รัฐก็น่าจะเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมสวัสดิภาพของครอบครัว ให้เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ ทีมข่าวระวังภัย รายงาน